สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลาอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องเขามาสะพานสูงครับคลองบ้านป้าแอ๋วพี่น้องวันนี้
อืมป้าแอ๋วอยู่ไหน
<laughs> อีกปากหนึ่งยังมันเส้น
นอนปากหนึ่ง
เออ
มัน
มาเสียน้ำพี่น้อง <laughs> มันมีกระเทียมมันสูงนะครับวันนี้
อยู่บนดอยคุณ
เอออยู่บนดอยครับ
บาทแรก งับจ้อย
ปะแรก พอดีไปเอาว่ามัน โดนๆมาเทือพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันครับมาเบิ่งกัน บรรยากาศก็
อึมครึม
อึมครึมพี่น้องคือฝนสิตกเนี่ยครับ
นอน มันจะเทลงมาตอนไหน
มันก็ตกยังมื้อกว่าน่ะก็ตกแห้งครับยามค่ำ แต่ยามเช้ามันก็ครึ้มจังซี่ ปลาอีหยังอ่ะ
ปลากระจกไอ้ปลานั่นปะปลาจระเข้ปะ
ไป
โอ้เหมือนแล้วว่าแล้วปลาจระเข้เลย
นี่เด
เอ้มาแล้วปลาขยง
้ปลากระแยงพี่น้องเอ้ย
มันติดอันนี้ไหมพ่อ <laughs> มันติดนี่ไหม
ฮะ มันลงไปบ่ได้ต้องยืนจังซี่แหละเอาค่อยๆยกเอา
บอก
ปลากระแยงพี่น้อง
อืมตัวเบลอเลย มันลงได้สุดแค่นั้นมันปะ
มันลึก ลงไป จังซี่บ่เอาจังซี่บ่มา
อย่าเด้อ เออเออ
เปียกกับเปียกพี่น้องเอามา
ค่อยๆเด้อ
พูดละ
นั่นละมันก็ไป
เปียงเข้า
นั่นบันได
ลงไปหมดเลยเนาะ
เออ
น้ำลายครับบ่ได้ครับลงไปบ่ได้
เออลงไปสั่นเหรอเออ
อ่ะปลากระแยงตัวแรกพี่น้อง ครับทีนี้ก็ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจย่อพี่น้องย่อดำย่อขากระโปรงยกย่อพี่น้อง กองแกงอลูมิเนียมครับก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับหรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับสนอกสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมมีบริการจัดส่งคือกัน ดามย่อครับขาย่อบ่ได้ส่งนะครับเด้อ ดามย่อขาย่อ ถามมันเข้ามาหลายครับผม บ่ได้ส่งครับ มีปลาใหญ่โวบอยู่ครับหม่องนี้ ไปเอาก็ได้ปลายี่สกไปยังไปหลายตัวอยู่ครับนี่ผ่านๆมาพี่น้อง น้ำกำลังมาอีกครับ หม่องนี้
ขึ้นมาหลายแล้ว
อืมขึ้นมาหลายครับ มาลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นปลาน้ำธรรมชาติพี่น้อง อืมอืมปลาอย่างน่ะ โอ้โห
<laughs> ปลาจระเข้ ปลาแข่วะ <laughs> มาแล้ว
นี่ มาแล้วพี่น้อง
ปลาซอยมาแล้วครับตัวแรก
รถไฟครับผม
ตัวยาวปิด
ไข่ออกมาแล้ว
<laughs> ตัวยาวเชียว
อ่า เบิ่งครับพี่น้อง ปลาสอยตัวแรกมาแล้ว
โน่นของป้าแอลไปอะ
พูดแล้วพี่น้อง
โอ้นสองตัวพุ่นนะแม่ปลาขยงมันน่ะนะ
เออปลากระแยงครับผม
ได้ปลาขยงกับปลาสอยด้วยหนึ่งเรา
น้ำมันกำลังเริ่มมาพี่น้องมันคนก็บ่ทันได้หลายแต่ปลาที่ดีๆก็เต็มคลองหมดเลยครับ
อืมไหลยาวพอพูน
นี่นี่ก็มีอยู่
สามปากตรงนี้
เป็นเทิงๆมีสามปากรวมกับผมนั่งข้างล่างก็จะมีอีกปากหนึ่งครับ ร่วมกัน สี่ปาก
สี่
ของนี้พี่น้องใกล้สะพานนี่แหละ ผ่านไปผ่านมาเขาเหาะ
ห้องเอินกัน
เอิ้น เอิ้นถามกันได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เสียงมอไซค์แบไปด้วย
ยกไปพี่น้อง รอบละตัวสิบตัวก็ นั่นล่ะ อ้าย
ปลามันเบิบเบิบมันไม่ค่อยมาเข้าย้อนะ
อือฮึ โดดไก่ย่อบ่
อยู่ไหนก็ไม่รู้สิมาแล้วดึงดึง นั่น <laughs> เห็นยอตึงตึงอยู่
อืม
นานนานเลย นานมากอ่ะ
นานก็จะมาทีละตัวพี่น้อง
โอ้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 
อืม
สองตัว <laughs> ที่โดดออกไปไม่รู้
สองตัวพี่น้องเอ้ย
มันมีโดดออกไปปะเนี่ย เหมือนมาโดดออกไปอีกนะ
จอบบ่ครับผม
ฮะ เชือกหลุดแล้วมัดไหม
หน้าไม่บอกจึงๆอ้อ ปลากระแยงพี่น้อง
งาใหม่ มาไงห่ม
กลับมาหม่องเก่าแล้วครับผม อยู่หันก็ติดแต่ปลากระแยงครับมันโดนๆมาเสียพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลาใส่กับปลากระแยงก็ได้ครับมันนี่
โอ้ระวัง ปลาแยงตัวตัว
ตัวงามอยู่ครับผม อ้าว
เฮ้ยปลาอะไร
ปลาหยังโอ้โห้
โอ ยน่ารักที่แล้ว
ปลากดหินตัวงามพี่น้อง เดี๋ยวเอิ้น
ตัวโตเลยนะเนี่ย
ปลาขี้เหี้ยบ่ครับผม
อืม
มันก็จับบางยานพี่น้องยานมัน
จับไปดิ สีสวยเลยนะ
โอ้วางยากพี่น้อง ลงไปถีบเลยบ่
บออย่าลงไป ลงไปเห็นยังอ่ะ
นี่พี่น้อง เออ ตัวใหญ่อยู่ครับ
มีตัวโตอยู่โอ้สีสวยด้วย
เพิ่นเอิ้นปลาขี้เหี้ยพี่น้องนี่
เงียบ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 
ปลากดหินครับทางนี้เอิ้นปลา ปลาขะแยงเนี่ย
อืมปลากระแยงหิน
ปลาขะแยงหิน นี่ครับแต่ละหมองเอิ้นบ่คือกันพี่น้องตัวงามอยู่ครับ เพิ่นเอาไปไปหมกบ่บุนี่ ปลาขี้เหี้ย
เขาว่าแกงอร่อยเหรอ
อืม
กินอย่างมัน <laughs>
ไปไปเฮ็ดหยังกินก็บอกนะพี่น้องเด้อว่ามันไปเฮ็ดหยังกินนะครับทางนี้
ก็มาหน่อยโพดไหม
มันบ่ค่อยเอากันนะครับทางนี้
ทางนี้ปล่อย
ปล่อยมันไปนะครับ เอาไปหมกบ่หรือเอาไปแกงบ่ครับแกงใส่หน่อไม้บ่หรือจั่งใด มันมันเฮ็ดเมนูอิหยังได้ก็บอกกันพี่น้อง
เกิดพอดีไปแล้ว
ปลาคือสิเงียบแล้วพี่น้องมื้อนี้คือจั่งซี้ล่ะดักไปเรื่อยนะทีละตัวนี่ล่ะ
เดี๋ยวไม่ถึงไม่ตังเลย
ย่อบ่ตึง
<laughs> อย่าดีไปแล้ว
ครับเดี๋ยวพามาลุ้นป้าแอ๋วครับพี่น้องของผมบ่ติดแล้วครับยอมครับมื้อนี้ ลุงป้าแอ๋วครับ
นี
โอ้ย่มาแล้วพี่น้อง
เลย
ปลาคุยล่ามครับ
เขาร่วมไหม
ว่าว่าอยู่ในห้องครับได้ห่มตะกบพี่น้อง บ่ติดอีหลีพี่น้องมื้อนี้เงียบโดนๆก็สิมาของป้าแอ๋วยังมีปลาโดยพี่น้องบ่นะอันนี้ลีครับ ปลากระแยงปลา ปลาสอยเฮานี่ครับปลาสามมุมครับ บรรยากาศก็แดดออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มครับ เดี๋ยวมาลุ้นป้าแอ๋วต่อครับ
พอจะใส่ไปอ้วนเลย
<laughs>
เวลาไปวางยอมันไม่บน
เออ
หายเงี้ย นึกว่ามันรู้
ตีผียกยังไงเห็น
อืม
ทางชาวเวอร์เวอร์มีสาง
อืม ตอนนี้ปลาใหญ่มันมีปลาใหญ่ขึ้นอยู่นะพี่น้อง มาลุ้นกันครับมันโชคดีก็สิ พ้อครับ น้ำมันก็มาแรงขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง คาดว่ามื้ออื่นก็คือสิหลายกว่านี้ครับน้ำหลายแต่ปลาบ่ทันหลายครับ นะ มาซอยกันลุ้นป้าแอ๋วพี่น้องเอ้ย
ดึงแล้วโอ้ย
ตูมโอ้ยหลุดพี่น้อง
ร้อนเลย
ยกยอ
เอ้ยปลาตองพี่น้องปลาตอง
มันคันอ่ะ
คัน
คันเนาะ
มันคันยุ่งเนาะ
อืมพันน้ำผุนพี่น้องเอ้ย เอ้ยปลาหลาดปลาหลาดโอ้ปลาตอง พันอยู่ทั้งผุนพี่น้องเอ้ย
ถามไม่ส่งขึ้นนามันสองโมง
เอ้ยแดดครับพี่น้อง อืมแดดฝนครับ ขอบคุณพี่ๆครับโทรมาสั่งย่อครับเดี๋ยวกลับครับกลับจากคลองนะครับพี่น้องมื้อนี้นายสิกลับเร็วอยู่ดอกมื้อนี้เดี๋ยวผมโทรกลับครับ ได้ปลาพอสิบตัวพี่น้อง น่ะมันบ่ได้หลายปานใดพี่น้องมันต้องขึ้นมาพี่ขึ้นมอง
หอยเชอรี่กัน
หอยเชอรี่
อืม
บ่ได้ดองหอยเชอรี่
เออยัง
อืม
มีมาตัวเดียวตรง
เออเห็นได้ตัวเดียวเลยแบบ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 
<chuckles>
ลอยอะไรไปลอยไปนู่น
มาลุ้นนำกันพี่น้องของธรรมชาติครับผม
เอา
นึกว่ามันปลาพี่น้องเอ้ย
ใบไม้เออ ใบไม้
ใบไม้
คิดว่าฝาแบกละ
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ได้สนใจ เดี๋ยวจะใช่ สี
อืม น้ำก็แห้งอยู่เด้พี่น้อง โครงการเทื่อละโตยังบ่ได้อยู่ครับมื้อนี้
ได้มาแล้ว
อ้าว
<laughs> ไฟดี
ปลากระดีพี่น้องปลากระดี ปลาขี้เดือดนี่แหละครับผม เก็บเรื่อยๆเก็บไปเก็บมาสิพอโลแล้วพี่น้อง <chuckles>
ทีก็ทีแล้วก็มารอรับตังค์แล้วก็หนีรับกันนะรับกันถุงอะไรครบเลย
อ้าวมาพี่น้องมาแล้วครับ
ตัว
ตัวหนึ่งกับตัวใหญ่พี่น้อง ตัวงามอยู่ครับผม อืมเวลาเวลาปลาในถุงครับผม มันบ่นี่มาหลายพี่น้องมันมันตั้งสีมาจากรอบละสี่ตัวห้าตัวมันก็ม่วนครับเป็นมาทีละตัวนะ
จะตีห้าปากเรียงราคาตรงนี้
อึบ อึบ
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้ว โอ
นั้นอุ้
้ย
ย
ปลาอะไรพี่นะ
ไม่เจ๋งอ่ะ
อ๋อปลาปลากดพี่น้องเลยพูดละ ตัวใหญ่นึงพี่น้องเลย อ่าแต่ยังถึงสิบตัวแกงไว้อิ่มพี่น้องเลยโอ้ย อยู่ในมือปลาแอวพี่น้องเลย พูดละ โอ้ยตัวใหญ่นึงพี่น้อง
อันนี้จะลุกปรากฏเลย
มันปลากดพี่น้อง ปลากระแยงโคครับปลากระแยงโค มันตัวใหญ่พี่น้องเสียอย่างเดียวมันโดนๆมาเถื่อเท่านั้นแหละครับมื้อนี้
นานก็จะมาติดอ่ะ
อืมบ่ค่อยติดครับ
นานมาก
<laughs>
น่าจะ
เออฟังเสียงปลาแอวพี่น้องนานมาก
น่าจะมาติด ครั้งละสองตัว
แต่ก็ไปเรื่อยพี่น้องแบบโยกไปเรื่อยครับ ก็พอได้ครับแบบคันเราบ่ บ่เมื่อยก่อนอะนะ ต้องใจเย็นอีหลีครับ มีมาโดดตูมไปกระโหดึงย่อยขึ้นมาเนี่ย มาพี่น้องรอบนี้ เงียบแท้ เออ
เนี่ยยอมไม่ซื้อ
อืมยอมจะเขื่อน
แต่ปีนี้ปลายี่สกน่าจะเยอะนะครับปีนี้ โอ้ยมาเห็นพี่น้องหมดเลย
เอา
ลุกไปเจ๋ง ลุกที่ตัวตะกี้ แล้วทองมันกระป๋องมีไข่อะ
<laughs>
ทองมันไข่อะ
ต้องลุกอยู่พี่น้องยังใครอยู่
มีไข่
เก็บไปรอบประตูพี่น้องคลองธรรมชาติครับผม
ของเราที่สิบห้าไร่อะมันก็เกินไปหมด
อืม
มันก็เด้งไปหมดเลย
มันก็เกินเนื้อทีไปตั้งเยอะแยะ
เออเนื้อที่มันมีแค่ยี่สิบห้าไร่อ่ะ
อ้าวไม่พี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม
แล้วมันไปแต่สามสิบไป
เก็บ เก็บเทละตัวพี่น้อง
สามสิบกว่าจำเนี่ย หลวงเลยไง
ล่วง
เออรู้
ยังของพ่อแก้วก็เหมือนกันอ่ะ ทองยิบดอกอ่ะในนั้นมันลงไปทำกระโปงปลูกสมมุติที่เขาลงรอหมอไว้ไง มันลงรอหมอไว้เจ็ดไร่ไปบอสมันมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้า
โอ้ยหลวงดีนะมันหลวงมาดี
โอ้ยเกือบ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 
เจ็ดไร่ เขาปลูกอ้อยเจ็ดไร่
ก็สีแถวเทละโตครับ
เข้านะหนานั้นมีอยู่ไร่งาน ที่ลงไปนะ ไร่งาน
มาอีก
มันก็ยังคือมันก็เหลือไงพื้นที่มันก็ยังเหลือไง
เหนื่อยกี่ไร
ของเขามีอยู่แปดไร่อ่ะ
โมโหเลยเรา
เราบอกอยู่บนนั้นจำ
จำ ไปทางไหนเนาะป่าเนี่ยฮะ มาตำย่อขาเล็กเสียเนี่ยเอ้า
รู้สึกแล้วแหละ
ฮะ
มาแล้ว
โอ้ย
ดี <laughs> ยอสารจะเถื่อนจึกจึกเยอะ
พี่น้องเอ้ยเอ้ ก็สิพอเทละโตครับมันนี่ งัดแล้วงัดอีก
ชั่วโมงสามชั่วโมงก็มาตัวนึง
งัดจนปวดแอวพี่น้องมันนี่ <laughs> เงียบขนาดครับผมป่า ได้คางงัดบ่เนาะพี่น้องรอบนี้
บอบอ
เงียบ
บอบอ
เอ
อ้าว้
ยไม่พี่น้อง
นอนมาเสยฝาสามเหลี่ยม
ปลาสามเหลี่ยมพี่น้อง ปลาสามเหลี่ยมปลา แล้วมองเอิ่นปลากระมังนะครับ นี่พี่น้อง <laughs>
อะไร
ปลาสามเหลี่ยมปลาสามมุม แล้วมองเอิ่นปลากระมังบ้านผมเอิ่นปลาอีเก่งอ่ะพี่น้อง แล้วมองเขาเอิ่นปลาตะโปนบ่ <laughs> ตามันจะ ปิ่นปีนออกมาพี่น้อง
ปล่อยปีนั้นกันนะที่ยกคนเดียวออกไปไม่ได้
<laughs>
หิ้วไปทุลักทุเลงเด็กลงมาสักทีอะ น้ำมันก็น้ำมันยุบลงไปยุบลงไปมันเหลือแค่มันเหลือไก่จะหดจะหดอะติดทีละสิบตัวห้าตัวไปนี่
ปลานี่
ตัวยิ่งใหญ่ด้วย
ปลากระมังพี่น้อง
เอาไปเอาไปทำปลาร้าขาย มันหาว่าปลาอะไรอะปลายังไม่อ่อนตัวยังไม่อ่อน ฮักของเราอีกแล้วหาเราก็ได้
อาจจะแนวหัก <laughs> นำดีๆติดดีกันพี่น้องคล้องนี่ครับปลา นี่มันสิหายไปจังซี่พี่น้อง
อาจจะมาไหม
อืม
ทำไมกินข้าวกันไหวเนี่ย
ตูม มีบ่
บอบอมี
อ่า
ผักกินข้าว
พักกินข้าวกันเนาะพักยกพักกินข้าวกันครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายเบิ่งปลาไว้ปลาแอวพี่น้อง นี่ครับผลงานปลาแอวพี่น้อง เดี๋ยวปลากระแยงพี่น้องมันมาบ่หลายครับมันมาแค่ โซครับ นี่ครับปลา
สลีป
ปลาสลิดพี่น้อง ปลาสามมุม
เอาเอาเอา
เออได้ปลากุ้มนะพี่น้องตัวนึง
ถอดทุลุดิ
ปลากุ้ม อันนี้สามเหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมสามมุม เออตัวที่ดีป่ะฮะนี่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  นี่พี่น้องเป็นตัวต้องสิละปลาสามเหลี่ยมสามมุมปลากระมังบ่
อืม นี่ตัว
อืมเนี่ยไปเรื่อยๆพี่น้อง
นี่ตัวโต อันนี้ตัวโตนี่
โอ้นี่ตัวใหญ่ นี่ครับไปเรื่อยๆพอดีพักกินข้าวกันพักโยกกัน
หมดแรง
ก็ ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกคนทุกคนครับ